มาเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้คุณอยู่กับผม Girioni คนดีคนเดิมครับซึ่งพอดีวันนี้ผมเล่น rov ไปสองตาซึ่งโคตรถูกใจสองตานั่นเลย อืมถ้ามันจะมาบันทึกไฟล์แล้ว ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับมันถูกใจอะไรขนาดนั้น ไปดูนะครับตาที่หนึ่งครับ เอาห้วยทรายประธานดี ตาที่มันเล่นอีกนิดนะบอกไว้ก่อนมา ใช่มันอยู่ทีมแดงฝั่งข้างล่าง แล้วก็ได้เล่นเป็นอีกนิดซึ่งบอกเลยอย่างฮาคือแบบ ผมก็รู้เหมือนกันผมไปเอาความตึงมาจากไหนตานี้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไป พอดีเมื่อกี้ที่แบบ ไม่มีอะไรหรอก
ศัตรูไปด้วยกัน
ก็ฮาๆไปเรื่อยๆครับวัยรุ่น ตามสไตล์ผม <laughs> มาละ ช่วงแรกไม่มีอะไรมากผมก็แค่ คลิปอะไรไปผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน เออ พอดีขี้เกียจไปตัดใน CapCut อะ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมดูวิธีการเล่นของผม ผมแรงไดมอนด์เองนะผมบอกไว้ก่อน ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นแถมมานาหมดง่าย อืม เมื่อกี้ก็ได้คิวไปหนึ่งตัว เทล อืม ได้ช็อตแล้วผมยังงงมาแบบ เดี๋ยวนะ เออมันบอกไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะมีช็อตตี dark อยู่ช็อตหนึ่งโคตรเฟี้ยวนี่นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองดูนี่นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ผมเฟี้ยวมากดู หาเข้าไปแล้วจำมานี่มาแล้วอ้าวได้ dark เฉยอย่างงง
ได้ เลย
แต่ตอนนี้แต่ผมสงสารอ้อยตายนี่นะคือหยิบมาแทบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ อืม ไม่รู้ว่าเขาเล่นเก่งมือนี่หรือว่าอะไรเพราะว่าผมผมไม่ค่อยสนใจ ไอ้ตานี่ผมว่าเด็ดนะ omen ที่มันเล่นอีกตาหนึ่งแม่งเด็ดกว่านี้ เสียดายตูเลนไม่ตาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปต่อ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไอช็อตนี้ก็เก็บมาได้ตัวหนึ่งครับ ผมฟิกหนีไปเลยผมหลอนมาก ไป
A blue team tower has been destroyed.
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เหมือนจะมีประเด็น เหมือนจะมีเหมือนจะจำได้ว่ามี มาเอาเถอะ มีไม่มีค่อยว่ากัน นี่เป็นคลิปสั้นๆ บอกไว้เลย ยังไม่ตายได้ไง ตีมี่แม่งโคตรโชคดีเลย นี่รีบหวดหวดผมหวดผมหวด
Ultimate.
ผมหวดไม่ยั้ง
Team tower has been destroyed.
เลือดป้อมเหลืออุยังอุบาทอะเหลือห้าแล้วคุณดูตีมี่ มาเลย
Team tower has been destroyed.
ไอ้นี่ใส่อย่างนี้ผมก็เป็นนะ แล้วฟอเรนตินี่ ว่าไงว่าไงไม่ตายด้วย ตอนนี้เวทช็อตเวทบัฟทำได้ไม่ผิดผมทำสวยอยู่ มีไฟอย่างเงี้ย แต่เอลสูยิงอย่างแม่นอะช็อตนั้น หวดแบบหวดไม่สนโลกอะ เออ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลุงแกเป็น mage แบบหวดถ้าเป็น carry เลย
A blue team tower has been destroyed.
ตายมันเล่นค่อนข้าง safe นะถ้ามีนะตอนสุดท้ายอะ
A red team tower has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Bloodbath.
ไป
A blue team tower has been destroyed.
ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ
A blue team tower has been destroyed.
กดขึ้นบ้านมา ไอตู้เรือมันแอบแรงนะตามตรง ปล่อยโหนเข้าไป จะรอดหรือไม่รอดครับจังหวะนี้ อ่าแล้วตีมี่ตีมี่ ไม่รอด
Shut down.
ปล่อยขวน ผมเห็นก็มาวาร์ปกลับบ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปโฟกัสตัวอื่นอย่างเช่นโปลาปิโล มาต่อหุ้ยกันดีกว่า มาลำตึงๆครับอีปุงยังนุงกงไม้ครับ มาแล้วครับลำไปแล้ว เอาฝาดอกมือโดนทุบจังหวะนี้รอดไหมไม่น่ารอดลำต่อลำสวน ลำสวนเออ ตายจนได้ครับ น่าเสียดายจริงๆ เออ ตอนนี้ฝั่งข้ามสลิมป่า ผมลืมบอกอลิสรอดยาก ผมไม่อยากเหยียบของอลิสแต่มันแรงอ่ะท่านผู้ชมเก็ตปะ สองตานี้เหมือนจะง่ายๆนะไม่มีอะไรยาก
Has been destroyed.
อันนี้มันหลอดลิงหลอดลิงไม่มีอะไร ช็อตนี้ลิงเก็บมาได้หนึ่งตัวแต่มันก็เก็บลิงกลับมาได้
Legendary!
แน่ช็อตนี้มันโดน shutdown เนี่ยไปดูช้าๆกันดีกว่า
Blue team tower has been destroyed.
พอดีมันโดดมาด้านหลังอ่ะผมก็เลย ตีไม่โดน แถมตายเพราะป้อมอีก เออ
Shut down.
มัน shutdown ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ได้เยอะแน่ นี่ครับตีมีตีป้อมไม่สนเนี่ยจังหวะนี้ ปัง จบตาหนึ่งไปครับผมชนะครับจบด้วยสกอร์เจ็ดหนึ่งห้า ผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเก่งอะไรอะแต่ว่าผมก็ชอบเลยที่จะเล่นแล้วนะ เข้าใจกันแหละ ใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจผม เออท่านผู้ชมเข้าใจผมแน่ผมเชื่อ แต่ตาเนี่ยผมเล่นดีแบบดีจริงอ่ะ เออ ผมเชื่อว่าผม ปกติคือไม่ปกติผมไม่ได้เล่นดีเท่านี้ ตานี้คือตึงจัด ได้เอ็มด้วย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้พอพอดีพอดีเพิ่งได้ท้าเต็มมาก็เลย เล่นโชว์ไปหนึ่งที เปะเปะ เออ แล้วก็ไปเลสมาอะไรประมาณปกติดี ก็เดินไปเรื่อยผมไม่เป็นไรครับ แล้วเขาก็มา พอดีผมไม่ค่อยเป็นคนผมไม่ได้เป็นคนที่กล้าเล่นอ่ะท่านผู้ชมเก็ตปะ เออ ก็เลยโดนไปเลยตอบไปก่อน แล้วเกือบตายด้วย แต่ช็อตต่อไปผมสวนจับผมบอกเลยเล็กเขาเข้ามาใกล้ผมก็เลยดึงเข้าป้อมมาอย่างนั้นนะ แล้วก็หวดสวนไปเลยผมหวดสวนไปเลยบอก อืมเลยเขาเสียฟิกมาผมเลย
Maybe this is
เออนี่ก็เลยได้ first blood แบบแบบงงๆ แต่รู้สึกว่าไปเลสตายเนี่ยเขาไม่ได้เก่ง เออ ก็เลยชนะได้ง่ายๆ เต้นเต้นเต้น ถ้าจำไม่ผิดตายนี่ผมไม่มีตายนะรู้สึกจะไม่มีตาย เออ แต่ถ้าเกือบตายอะมี แถมแบบ ขอบเส้นแห่งความตายจริงๆอะ <laughs> แต่ดูผมบุญมากอะตอนนี้แบบ ในใจผมท่องอยู่คำหนึ่งใจถึงพึ่งได้ใจถึงพึ่งได้ <laughs> ใจถึงพึ่งได้ท่องอยู่คำนั้น โอ้โห แล้วนาคอสตัวแตกไปก่อนต้นเกมหนึ่งตัวจริงๆตอนนี้ผมนึกว่านาคอสจะได้เอ็มนะเพราะ ค่อนข้างลวงตัวเลยเยอะอะนาคอสตอนนั้น
Dragon and Slayer
แล้วเนี่ยผมก็เดินไปเช็คใช่ไหม Dark Slayer เออแล้วก็เจอเขาตีอยู่แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเอาเพราะว่า แต่รันดอร์มันอยู่ด้วยแล้ว เงินผมไม่ได้ฉีกอะ
Defeated.
และอีกนิดตายที่แล้วที่มันทำได้เพราะว่าผมยืนอยู่ข้างหลังไง เออแล้วมันใช้ skill ระยะไกลเอาได้ไม่ใช่ระยะใกล้ แต่ทำเล่นอดูอิมเข้าไปแล้วนะ <laughs> เผื่อคุณไม่รู้อดูอิมลูกรักผมถึงจะรู้ว่าอดูอิมสู้เวเลสไม่ได้ก็เถอะ เออ ก็แปลกดี ไอทีสู้ได้ไม่เข้าไอทีสู้ไม่ได้เสือกเข้า อันนี้เสียดายมาก เกือบได้เวเลแล้ว กด ulti ทัน และ เอช พี มันเหลือแค่นั้นนะก็เสียดายช็อตนี้ เออเราดูดิโอ้โหเลือด ใครรู้บอกทีครับว่า เวเลสมันแก้ทาง omen หรือ omen แก้ทางเวเลสกันแน่ พอดีไม่เข้าใจ ไม่ไม่ get เท่าไหร่ว่าง่าย ไปลุยกันต่อ เออ แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ผมทำสวยอยู่นะ เออทำไฟให้สวยอยู่ ทำคึมอะไรก็ได้ ไวโอยิงยังเจ็บอ่ะ แต่เกมนี้เรานำเราก็เลยง่ายหน่อยเล่นอะไรได้เยอะ อืมไปดูปูอะไรครับ ไม่รู้ไงเวเลสอยู่นี่พอรู้นี่ก็เลย หวานเลย จับล็อกช้าไปหน่อยมันเลยเข้าป้อมไปแล้วมันก็เลย <coughs> มันก็เลยเข้าป้อมไปแล้วแล้วมันก็ทำไม่ได้แต่ว่ามันออกมาใหม่ มันก็ถือโอกาสหัวไปให้ตายเลย แล้วรันดอร์เขาเพิ่งมาไง เขาคิดว่ารันดอร์มันจะมาเติมพอดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
<sighs> ตอนนี้ก็โดนสาบมามันก็หัวไปเรื่อยไม่มีอะไร อันนี้มันวิ่งออกมานะผมไม่มั่นใจว่ามันจะเล่นต่อได้ไม่เชื่อนะ อืม
A red team tower has been destroyed.
ตรงนี้ก็มาแล้ว ไอ้ตรงนี้โอ้โหเสียดายมาก ดึงก็ดึงไม่โดนเลย อะไรนะเนี่ย ตรงนี้นาคอเจ็บเวเลสได้พอดี แต่ตรงนี้มันก็เข้าไปหวดป้อมนะไม่มีอะไรมาก
Ultimate. A red team tower has been destroyed.
ตรงนี้เวเลสมามันก็เลยถือโอกาสหวดกับนางไปเลย แล้วก็รอบนี้ล็อกไม่ให้นางหนีด้วย
Ultimate.
แต่ตอนนั้นเหมือนเห็นเออร์ลันดอร์จะขึ้นมาก็เลยเดินหนีไปกัน แล้วเออร์ลันดอร์ขึ้นมาจริงๆ อืม ปั๊บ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 
A blue team tower has been destroyed.
แล้วตรงนี้ผมดันยาวเลยอะ คือเพื่อน fight กันอะผมเห็นเขา fight กันไง
Team tower has been destroyed.
ก็เลยดันยาวเลย แล้วไปองค์นี้มาเติมตอนนี้มันกำลังตีอันนี้อยู่ มันก็เลยทำอะไรฮาๆแบบ ฮาจริงอ่ะ
Team tower has been destroyed.
เออ เขาไปหลบในนี้ เออ ตอนแรกคิดจะ warp กลับไม่เอาดีกว่า ไปคิดมาไม่ warp กลับดีกว่า รอพวกมันไปโผล่กลางทั้งหมดแล้วค่อยขึ้นไปตีป้อมอีกรอบนึง เออ ชั่วดิ แต่ช็อตนี้ผมเกือบไม่รอดนะ ตามตรง เกือบไม่รอด มันมาปิดเยอะ
A red team tower has been destroyed.
แล้วผมไม่มี flick ไม่มี ulti อะมันเดินหนีอย่างเดียว แล้วตรงนี้เวเลสมาด้วยแต่ผมก็ยังรอดอยู่ นาคอสมาเติมพอดี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อันนี้เสียดายผม
Onslaught.
ล็อกหรือดึงอะไรไม่ติดเลย
Onslaught.
แล้วช็อตนี้แหละ ช็อตนี้แหละมันโคตรลุ้นอะผมจำได้ลุ้นแบบลุ้นจริงๆอะ
Double kill.
แบบวิ่งหนีเนี่ย <laughs> วิ่งหนีปลาหมึกอะแต่ก็ยังดึงมาตีด้วย ซ่อนในพุ่ม ทำท่ามันจะ warp กลับแต่ไม่เอาดีกว่า มา fight มาเฟยอะไรกับเขาด้วย แล้วก็รอดไปได้นะประเด็นอะ <laughs> มันรอดด้วย
Ace.
ช็อตนี้นี่คือผมลุ้นจัด และนั่นก็เป็นช็อตแรก ใช่มันมีมากกว่าหนึ่งช็อตที่มันทำอะไรเสี่ยงๆก็ตี creep อะไรไปตามภาษาผม แล้วก็มาโซน dark ให้เพื่อน อืม ถอยมาไม่มีอะไรก็เลยเดินไปแล้วก็ ช็อตนี้น่าจะใช่ ใช่ flick ล็อกครับ ล็อก flick <laughs> เออ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วได้ kill หนึ่งมาแบบหวานๆ <laughs> ปกติเขาเรียก flick ล็อกหรือล็อก flick อะผมเรียกล็อก flick ไม่รู้ทำไม อันอันนี้มันก็ได้แบบ ช่วยนาคอตีไอเออร์ลันดอร์ไป
Legendary.
หา assist หา assist ไม่มีอะไร ได้ช็อตแต่ว่าตายนาคอสปอร์ตดีมากตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย
Legendary!
เจ็ดกว่า เออ แปดหนึ่งหกอ่ะ
A red team tower has been destroyed.
แต่แต่แต่สกอร์หกศูนย์สี่นะ
Kill!
เออ
Holy Dragon has been defeated.
กาลีมันแรงเนาะ อืม รู้สึกจะมีช็อตอะที่ผมเล่นแบบ สุดยอด ไอ้ตรงนี้ผมจำได้นาคอสเขาบอกให้ถอยผมก็เลยถอยมา แล้วก็มากระชาก buff แดงเขาเล่นถอยเขาไม่เอาเลยขโมย buff แดงเลย <laughs> ผมนี่มันชั่วเนาะ ตอนนี้ก็กระชากวิญญาณหมึกมา คาบแทงเข้ามารับประทานด้วยกันสามคน อ่ะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ อันนี้คืออีกจอช็อตหนึ่งที่ผม ค้ำค่อนข้างนานเพราะว่าผม กดไอ้ Dimension Slasher อะไรไปด้วย อืม แต่ไม่น่าเชื่อนะผมจะไม่ตาย เออไอช็อตนี้ ยังงงเลย แต่ตอนนี้ผมไม่เล่นแล้วผมถอยละถอยยาวเลย เขารู้ว่าไม่ไหวแน่ๆนี่ได้รับ damage หลักของทีมไฟด้วย และนี่ก็เป็นช็อตหนึ่งที่ผมทำอะไรจริงๆอย่างเงี้ย เออ แต่ตรงนี้เราก็รู้สึกจะมาได้สามทาง
Legendary!
ตรงนี้ผมฟิกบล็อกอีกแล้วใช่ผมฟิกบล็อกอีกแล้ว
Double kill!
อืม เมื่อกี้ผมเปิดไฟนะ
Triple kill!
อืม
Shut down! Legendary!
เฮ้ legendary สักที ต่อจากนี้ก็ไม่นับทำการตีป้อมธรรมดาธรรมดา
A red team tower has been
แล้วก็ไฟสุดท้ายครับ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไฟท้ายไฟเนี่ยมันเอามาก
Legendary! Double kill!
บอกเลยไฟเนี่ยมันค่อนข้างเอา กด Dimension Slasher ครับแล้วเข้าไปตีหวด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  ไม่กลับเลยนะประเด็น
Kill!
เออได้เพียงเข้ามาเต้นหน้าป้อมกันเลยเข้าไปฟาดป้อมให้ นัดขาย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการ รีวิวที่ผมเล่น rov ครับว่าเล่นเป็นไงบ้าง ก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่น อาร์ วี เก่งอะไรมากนะ เออเล่นไปเรื่อยๆประมาณนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูกันอีกครั้งนึงครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ